นี่ค่ะจะพามา ตกปลาที่อ่าว ไข่นะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงจะพาไปชมนะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ แต่กำลังหาพวกอยู่ว่าเขาไปจอดรถกันตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ มากเลยค่ะ นัดกันมา8 โมงค่ะ มาถึงนี่กี่โมงเนี่ย
11
11 โมง โอ้ my god นั่งเป็นซุ้มเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย เสื่อพร้อม นั่งเงียบ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะคะ พาไปดูบรรยากาศ อึ๊บ หนูก็ซื้อมานะคะ ไก่ กับ ข้าวเหนียว โอ้โห ตกปลาได้เยอะมากเลย <laughs> ตกปลาได้เยอะมากเลย
ปลาเป็นตัวเลย
เนี่ยได้มาตั้งเยอะเนี่ย
โอ้โห
นี่ดูเป็นไง
ฝีมือไหมล่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ได้กุ้งด้วย
โอ้โห กุ้งจากร้านอะร้านค้า เอ้ยร้านขาย
ไปนั่งกินข้าวก่อนน้องเล็ก
อาหารทะเล
กุ้งก็มีปลาก็มี
ค่ะ นี่หนูก็ซื้อมานะ
นั่นไงไก่อีกแล้วกูบอกให้โทรบอกน้อง
มาเป็นตัวเลย
กูบอกให้โทรบอกน้องว่าอย่าซื้อไก่
เอาเหรอ
ใช่
แล้วเอ็มอะ
เห็นไหม
เอ็มไปหา location ตกปลาอยู่
โอ้โห หา location ตกปลาโห ร้อนอยู่นะ เอาดี
อืม อันนี้เล็กน้องเล็กได้มาวะ
เอามากี่คันเนี่ย เอามากี่คันเนี่ย
โอ้ยแกฟัน
โอ้ยปู นานๆจะ
โตเลยมึง
นานๆจะ ห้าว
ที่ตกปูค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อเข้าไปข้างใน
ดักดักดัก
อันนี้เหยื่อปู
เออ ดักปูไม่ใช่ตกปู
นี่ เหยื่อปู
นี่ มีปลาเอามาเป็นเหยื่อ
ไหนนะไหนกระเป๋าเนี่ยเหรอพี่ ตัดครึ่งตัวนะ
เห็นเออนั่น
ตัด
เออตัดแค่ครึ่ง
แหละ
ตัวนะ
ตัวพอ
แล้วก็มัด
มัดตรงกลางแล้วยาย
เดี๋ยวรอหูก่อน
อันนั้นเห็นแล้วนะเจ๊มัดเชือกออก
มัดข้างล่างใช่ไหมเชือก เอ็ม
นั่นแหละมัดแบบนั้นแหละเออเออตัดเชือกเก่าออกตัดเชือกเก่าออก
เชือกมัดข้างล่างนี่
อ้าวทำไมมัน
เออเออ
ทำไมอ่ะทำไม
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันล็อกลงเออ
อ๋อมันเป็นแบบนี้เหรอ
เบิ้งค่ะ มาเบิ้งค่ะ จะพาไปเบิ้งบรรยากาศ
ปล่อยลงมาอีกปล่อยลงมาอีก มันจมอ่ะ ปล่อยมัน เอาตัด
โอ๊ยเอาไว้ที่เลย
มันเน่าแล้ว
ทำไมเรามันดูสิ้นหวังจังวะ
หลบ หลบนู่นนู่นเล็กสวยนู่นนู่นปลาสวยเห็นนะปลาลายเสือน่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ปลาเสือนู่นนู่นนั่นน่ะว่ายอยู่นู่นเลย
ก็นี่ไง ก็นี่ไง
เออ
ปลาหน่อย
หลบ หลบ
แล้วเป็นเล็กมีตั้งหลายอันเขาก็เอามาแค่ สองอัน
เราก็ตีเบื่อแล้วเขาไปตกปลาใหญ่กันอะ
เออ
ปลาใหญ่หมดเฮ้ย
พี่เพิ่งได้ตัวแรกใช่ไหม
เฮ้ยสองตัวแล้ว
สองตัวแล้ว เฮ้ย
ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
โคตรเท่เลยอะตั้งนานแล้วแต่กี่โมงเนี่ย เพิ่งได้ตัวที่สอง <laughs> อ๋อ
แต่กี่โมงบ้าอะไรหย่อนไปแป๊บเดียวนะ เอาปลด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 
ไม่ใช่ตั้งแต่เช้าอะ เขาได้ปลาแล้วนะครับ
มันมุดเข้าหินตอนนี้มันดึงแล้วมันติดอยู่ฉันเดินไปทางโน้นแล้วฉันไปวัดออกมาอีกทีนึงไอ้พี่ก็ยืนสั่นใหญ่เลย
ไปดูพี่ชายนะคะ พี่ชายตกได้ไหมตอนนี้ ทุกคน
ไป
ผิวดำมากนะคะเวลานี้
ได้ตัว
โอ้ my god
ปลาอะไร
อะไรไม่รู้ตัวใหญ่
ตัวไหน
นี่เราได้หลายตัวอยู่นะคะ
เนี่ยเขาถ่าย
ปลาเก๋าเปล่า
ว้ายว้าย โอ้ my god
เฮ้ยเอาว่ะ ปิดอยู่นี่ว่ะ ปิดนั่นหรอกอะ ปิดดิ
เมื่อกี้ก็ปิดแล้วไง
เออเอาปั่นทำไม เฮ้ยปั่นขึ้นทำไม
ก็เอาให้มันประมาณนี้
อ่ะ
แล้วไงต่อวะ ไม่มีที่ตั้ง
จับ ไอ้น้องนั่งจับอย่างนี้เลย นี่ก่อน
ทำไมถึงใส่
นี่นะ
แนวนอนมาตลอด
เออนั่นแหละปลาจะตอดได้ป่ะ
เฮ้ยมันกินแล้ว
ว้าว ว้าว เออ จับที่บอก
ขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ว่ามันกินไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
ยังมันตอดเองอะ
กินหมดแน่เลย
ยัง
ใส่เหยื่อแน่นเปล่า
ไปมาดูแม่งอยู่
มันจ้วบแป๊บเดียวมันก็ไปแล้ว
ได้ตอบไหม
ตอบสองที
เอายักษ์
มันไม่ได้แรง
คือยักษ์เกิดปลาตัวน้อยมันเบ็ดคันใหญ่
เออ เบ็ดมันใหญ่เกิน
มันเป็นเหยื่อ
พี่ว่าหมด จุ๋ม อ๋อปลาตัวเล็กเมื่อกี้มันคนตกได้แล้วมันใส่ไปนะ อ๋อ เหยื่อเหยื่อเหยื่อตัวเล็ก เออ
ใจด้วยด้วย
<laughs>
รอสัก20 นาที
แล้วจะอากาศทะเลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงปลายสะพาน
หน้าตีตรงกลาง กลางกันทำอะไร ผมมีอะไรกิน
โอ้เรือ
ได้ลิง ติดหินแล้วระวังลื่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย
โอม
เฮ้ย ระวังลื่น เหยียบตรงที่มันไม่มีตะไคร่น้ำ
โอมเป็นไรอะโอม
ตรงดินแดงอ่ะ มันลื่น มันลื่น โอ้ยติดอะไรเอาไม้เขี่ยไหม
บอกแล้ว
เนี่ยโอมีไม้อยู่อันหนึ่ง
นั่นไงไม้สีขาวสีน้ำตาล
เออ
ทำไม มันเป็นคนจบเลย
ไปไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยมาเอาตอนน้ำลง
มันจะลงขนาดไหนเจ๊
ลงแห้งเลยแหละ แต่มันลงเยอะแล้วนะต้นไม้เนี่ยตอเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วเห็นไหม แต่เมื่อกี้เรามาดูกันตอแผ่นเดียวเอง
เขาบอกว่ามันลื่นนะ
มันลื่นต้องเหยียบตรงแดงๆอ่ะโอม
เขาบอกว่ามันลื่นนะมันลื่นปั๊บเลยนะ
เหยียบตรงที่ เออเหยียบตรงแดงๆอ่ะ ลื่นเหรอ ไอ้ตรงสีนั้นน่ะน่าจะลื่นกว่ามันเหมือนเป็นตะไคร่น้ำเลย
โอ้ว่ายน้ำเป็นเนาะ ไม่เป็นไรลงไปไม่เป็นไร
มันไม่มีชุดเปียก
มันมีเสื้ออยู่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่กางเกงไม่มีเลย ไม่ได้มา
เฮ้ยเนี่ยขึ้นแล้ว
ขึ้นไหม ประเด็น
ตรงนี้ไหม
ปัญหาโลกแตก ปิด
เดี๋ยวเอ็มลงไป
เนี่ยตกนะ พอแล้วติดแล้วติด
เนี่ยปูหินอ๋อนี่ปู
อันนี้เฮ้ย นี่ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ
อ้าว
โยนไปอีก
เราจะย้ายเอ็มบอกให้ย้ายไปปลูกตรงนู้น
เราย้ายไหมอันนี้เราดูง่ายแล้ว
เออย้ายเหอะ
เขาบอกว่าถ้ามันห่างกันยิ่งดียิ่งห่างมากๆยิ่งดี
อุ้ยปลาน้อย อืม
พี่เอ็มเนาะเดี๋ยวกัน
อืม
เราดูตอนนั้น
โอ้ยนู่นได้
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยได้หลายตัว อุ้ยน้อง
นั่นดำด้วย
5 ตัว6ตัว
แล้วทำไมนั่นมันเหลือตะกร้ามา
มาสลัดกล้ามเลยเด้
กล้ามหัก อืม
เออ
ตัวดำ
เอาดิ
เอา
โห
เราจะย้ายไปโยน
ทุกคนมัน
ดู
กล้ามหลุด
ดู
ไอ้ตัว
ไม่ถ่ายดูนะ
อุ้ย
เดี๋ยวอ่ะ
อุ้ยเยอะมาก
ไม่
มันกัดกันไง
ใช่
มันกัดกันใช่
แตกเลยไง
ใช่มันหนีบ
กล้าม
โอ้ยอันนี้5ตัวเลยเหรอ
ใช่
กล้ามหักเลยว้าว ว้าวมากทำไมอ่ะ
โอ้ยอันนู้นก็มีเหรอ
อันนู้นได้อันเดียว ฮะ
โอ้ยอันนี้ก็ได้ครับทุกคน
กระป๋องไม่มี กระป๋องก็กระติกนี่ไงกระติกน้ำเราอ่ะ
นี่เห็นไหม ตัวหนึ่งนะ
ติกน้ำเราอ่ะ
ไปเปิดปูใส่แล้วก็
เอาเปลี่ยนปลาไหม
นี่ด้วยนะครับ
เปลี่ยนปลา
ไม่ต้องเก็บปลาเจ๊
เดี๋ยวเราต้องไปโยนต่อ
เอาปลาเดิมเลย
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนปลาเหรอ อันนี้ตัวเดียวค่ะ
โอเคนี่ตัวหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้
นี่ไงตัวหนึ่ง
แป๊บนึง เฮ้ยติดมันอะ เฮ้ยของจริง เห็ดโคนเฮ้ยเดี๋ยวติดนะ เฮ้ยของจริงว่ะ นี่หันหน้างี้กล้องอยู่นี่
น้อง เห็ดโคน
กล้องอยู่นี่
เห็ดโคน
ถือไปตรงๆถือไปตรงๆ
เห็ดโคน
เอาลงมาข้างล่างไปลงมาข้างล่าง เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเอาเรื่องมา
เอ้ย นานๆทีจะได้นะคือแบบพี่ชายยังไม่ได้นะได้แต่ขนุนนะเราได้เด็กเห็ดโคนเลยนะ
อร่อย อร่อยด้วยเห็ดโคน
เออค่ะโอเคไปปลดกัน
ผมจะข้ามมา
ตอนนี้พี่ชายลงไป
ธง ปักธง
อะไรอ่ะคือปลาเหรอ ปลากระพง โอ้ โห โห เอ็มมันสุด
พี่ ยื่นพี่ปั่นแล้วยื่นไอ้นี่ขึ้นไปเลยน่ะตะขอไอ้ตะกั่ว
เฮ้ยระวังมันหลุดเอ็มเอาขึ้นมาก่อนได้ไหมอ่ะ
แหมไม่ใช่ร้อยหนึ่งเหรอมาดูน่ะมีแต่น้ำเท่านั้น
มันจะดิ้นไหม
มันติดของใครมาวะเนี่ยของใครวะ
กินแล้วหลุดมั้งแล้วก็เนาะพี่นะ
ฮะ ปล่อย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 
โยนขึ้น พี่ปล่อยนะอ๋อ
อ่ะ
เอาพอดีเลยนะ
เอาเฮ้ยติดเบ็ดใครมาวะ เบ็ดใครอ่ะ
กูเพิ่งแตะขาดไปเมื่อกี้
ใช่ ไหนดู
ทำอะไร
แชมป์ปลากระพง เป็นคนตกเหรอเปล่าเป็นคนถือเบ็ด
แอะ แอะ มันไปยืนแอบตกอยู่ตรงนั้นอะตลกอะ มาแล้ว ตัวใหญ่นะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย น้อง โอ้โห มาแล้ว โอ้โห โอเค ไปเก็บ